มานะฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่ อำเภอห้วยผึ้งนะฮะ อยู่ที่ ร้านศรีบุญเรืองนะฮะตรงนี้จะเป็นศรีบุญเรืองนะ ลูกค้าอาจจะเข้าใจผิดนิดนึงนะ ตรงนี้จะเป็นร้านศรีบุญเรืองแต่ถ้าอยู่ หนองแปนนะฮะจะเป็นร้านมาวินนะฮะแต่ปกติผมก็อยู่นู่นแหละนะฮะแต่นี้ผมซื้อรถซื้ออะไรมาไว้ตรงนี้นะถ้าใครเพิ่งมาชมคลิปแรกนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นย้ายออกมาใหม่รถรถผมจะจอดอยู่ข้างในนะ นะฮะในบ้านหลังนี้แล้วก็อยู่ข้างหน้านะฮะ ฝากหลังบ้านหลังนี้ไปอีกนึงนะครับรถ จะมีแต่รถรถเล็กนะฮะรถเล็กคือรถ พวกรถกระบะรถเก๋งอย่างนี้นะฮะอยู่ตรงนี้นะ อะไรก็ใครอยู่ใกล้พื้นที่อำเภอห้วยผึ้งก็เข้ามาชมได้ครับอยู่ตรงนี้นะ มานะฮะวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะฮะอีกหนึ่งคันนี่คันนี้เลยเห็นไหมสวย สีสวยเลยนะฮะเป็นสีเลือดหมูประกาย ประกายเพชรปะนะฮะ เข้าใหม่นี่ บ้านก็เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> หายเงียบเลยนะฮะผู้รับเหมา ไม่มาเลยนัดแล้วนัดอีกนะฮะ นัดสิ้นเดือนเมื่อกี้นี้ นะฮะก็เงียบนัดวันที่หลังวันที่สิบหกเมื่อกี้นี้จะมาก็เงียบนะฮะเอาเงียบก็เงียบเอา เอากันเข้าไปนะฮะ ก็หา ฮะ เอามารีวิว นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันคันนี้นะฮะว่าสเปคจะเป็นอย่างไร นะฮะ นี่ดูอ้อมๆก่อน สายนี้ผมเอามาสองคันแล้วนะครับสายนี้นะ นะฮะฝั่งนี้จะย้อนแสงจะอาจจะดูไม่ ฟุ้งฟิ้งเท่าไหร่นะฮะว่า ตะเวนก็จะดกดินแล้วนะฮะ นี่ มาก็มาดูกันนะฮะคันนี้ เห็นสภาพสวยๆแบบนี้ผมแยกนะ แยกเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนจะแยกไปส่วนไหน นะฮะเดี๋ยวมารอ ดูกันนะฮะว่า ตัวไหนจะแยกนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นอันขาวๆไหมไม่ใช่ตู้ลำโพงนั่นน่ะ <laughs> เป็นการ์ดนะ เป็นการ์ดนะครับถึงแยกนะครับแล้วก็ทะเบียนนี่ผมไปซื้อมา หนึ่งคันแล้วสายเนี่ยไม่ได้ทะเบียนนะฮะ โดนล่อไปห้าพันนะฮะที่ เขาบอกว่าจะถอนให้แต่ต้องรอแต่เขาบอกว่ารอประมาณสองร้อยกว่าคันจะถอนได้นะฮะ อ๋อก็เสีย ไป ห้าพันฟรีๆนะฮะ เอาคันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะว่ามันสวยตรงไหนบ้างอันไหนบ้างนะฮะมีทรงเลงนี่แยกได้นะทรงเลงนี่คือเอาเป็นชุดเลยนะครับทั้งบันไดนะ นี่ฮะทรงเลงนี่ข้างบนนี่เป็น เงาเงาสเตนเลสเงาเงาเลยแต่ข้างล่างนี่ไม่ เสียดายอย่างเดียวไม่มีอ่า อะไรที่กันฝนนะครับ ตรงนี้ที่กันฝนไม่มี นะก็ตอบตามนี้เลยนะฮะมีบันได เห็นไหมครับบันได บันไดขึ้นนะฮะไม่มีบันไดนั่งตรงนี้นะ เบาะก็ไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีขาดนี่ฮะ สวยนะครับ นะฮะสูงอยู่นะฮะ ประมาณร้อย ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะฮะจากพื้นตรงนี้นะ ตรงนี้มาข้างบนนี่ร้อยเจ็ดสิบนะฮะ เป็นเหล็กแป๊บน้ำเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่เหล็กแป๊บธรรมดานะครับแป๊บน้ำนะเนี่ยผมดูนี่หนัก นะฮะ มีสวิตช์บีบลงนะฮะ เหมาะสำหรับเอาไปวิ่ง นักเรียนนะครับ วิ่งนักเรียน นี่มีไฟตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้มีแต่ มีแตรมีกลิ่ง นะฮะ รับจ้างทั่วไป อันนี้แยกครับแยกเอาไปเป็นชุดเลยนะฮะไปชุดเลยนี่ตรงนี้เจาะ นะฮะเจาะ ข้างล่างถังแก๊สก็ก็แยกนะหมดอายุยัง ดูดิ ถังเล็กนะครับตรงนี้ถังเล็กนะฮะนี่ สี่ถัง ตรงนี้มันจะบอก อายุนะฮะแต่อันนี้ลบไปแล้วมันจะมีบอกตรงนี้อีกนะ เดี๋ยวผมมาดูให้ว่ามันอายุไหม นะเป็นก๊าซ ซี เอ็น จี นะฮะหรือ เอ็น จี วี ซี เอ็น จี ประเทศนอกเรียกบ้านเราเรียก เอ็น จี วี นะ ปลายท่อตัดตัดแยกนะครับตัดแยกคือกระบะกระบะนี่ก็แยกนะครับ สวยเลยกระบะ สวยเลยนะครับ ถ้าใครมีรถสีนี้ก็ไม่ต้องทำสีเลย แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ <laughs> ไม่มีหรอกนะฮะต้องทำเองเลย เพราะว่าสีนี้เป็นสีเฉพาะสายทางนี้นะครับนี่ สายทางนี้แหละฮะเซ็นทรัล อะไรนี่แม่นนนะฮะเป็นรถสายสี่สี่ ส่วนยางเนี่ยสี่เส้นสวยหมดเลยนะ ยางสี่เส้นของบิสโตน นะเป็นยางขอบสิบห้า ปีนี่ผมดูเมื่อกี้นี่เส้นหนึ่งมันปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นเลยนะฮะ ปียี่สิบเอ็ด คัสซีสวยแล้วก็เขาดามไว้ด้วยนะดามกันหักไว้ด้วยนะฮะ ยังไม่หักแต่ดามกันไว้นะฮะนี่ คัสซีรถโดยสารนะครับ ถังน้ำมันมีนะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเบนซินหรือว่ายังไงนะครับ นี่ฮะ ส่วนหัวเก๋งผมจะขายยังไง ขายไปทั้งหัวเลยมั้งเอ้า เดี๋ยวขายไปทั้งหัวก่อน ภายในครับรถมันเก่าแล้ว นี่ กระจกก็ยังโอเคอยู่นะฮะแต่เบาะนี่ ยังไงผม โอ้ตัวนี้ก็มีนี่ จะขายยังไงเนาะขายยกหัวเก๋งไหม นะฮะเอาใครซื้อทั้งหัวเก๋งไหม พวงมาลัยไม่สวยแล้วนะพวงมาลัยเดิมๆมาจากโรงงานอ่ะเนี่ยขาดยุ่ยหมดแล้ว เกียร์ออโต้ ช่องแอร์ ห้องนี้นะฮะปัดน้ำฝน ออกอยู่นะมีกุญแจสำรองด้วย ช่องแอร์นะครับเดี๋ยวดูกันก่อนนะฮะนี่เกตตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติยังไม่หักยังไม่ทรุดนะ เนี่ยยังดีดปิ้งอยู่โอ้มีแอร์ตัวนี้ด้วย เกียร์ออโต้ ข้างหลังมีอะไรไหมไม่มีอะไร ไม่มีอะไรให้รื้อเลย นะฮะหัวมันก็มีผุบ้างนะผมว่านะเนี่ยเขาติดไว้เนี่ยหน้าดินน่าจะขึ้นมา ข้างบนนะครับ แล้วก็ฝั่งฝั่งนั้นเขาก็จะปะผุไว้แล้ว แต่สีโดยรวมไม่สวยเลย นะกระจงกระจก นี่ฮะกระจกหน้าภาษียังไม่ขาดด้วยนะดูดิ ธันวาหกหกด้วยแต่เล่มไม่ได้ ถ้าอยากได้ก็ได้แต่เล่มแต่โอนไม่ได้นะฮะ ต่อภาษีก็ต่อเฉพาะกลุ่มนะฮะ เอาดูหัวเกียร์ก่อนเขามาดูเครื่องกันชนโอ้โหกันชนนี่สวยเลยนะ กันชนดู กันชนสวยเลยครับ นะฮะ แก้มนี่ก็สวย รถสวยครับ สวยสีแหละนะฮะไม่ใช่สวยอื่นหรอก พวกเหล็กพวกนี้ก็ดูแค่สีแหละนะฮะฝั่งนี้เปิดประตูบ่อยนิดนึงนะฮะตรงนี้ซุดแล้วนี่เขาทำมา นี่ฮะตรงนี้ น่าจะเปิดประตูเข้าออกบ่อยนะฮะการใช้งานรถโดยสารมันจะเปิดเข้าเปิดออกบ่อย ฮะโลโก้อีซู นะนี่มีไฟด้วยนะฮะเนี่ย สตาร์ทแต่ไม่ติดนะ เนี่ยเหมือนจานจ่ายพังนะครับ ผมว่ามีจานจ่ายพังแล้วมีขับเคลื่อนด้วยไฟ น่าจะเป็นจานจ่ายหรืออะไรสักอย่างนะ ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยอะไรโอ้โหเก่ากึกเลยน่ากลัวมาก อันนี้มีอะไรไหมให้ มีตังมีเติงไหมเนี่ยโอ้มีแต่บินค่าไฟ มีตังหล่นตรงนี้ไหมเนี่ย อืม แต่บินค่าไฟ <laughs> เอ้าเดี๋ยวมาดูเครื่องนี่เบาะนี่ เบาะหัวเดียวนี่เขาหายากๆนะ โอ้ดินขึ้นมาเยอะเลย รถโดยสารในเงินเหรียญจะเยอะนะลองรื้อเบาะออกมาผมว่าเงินกองเอเล่อยู่นะนี่ เชื่อผมไหมนี่เงินเหรียญ กองเอเล่เลยแหละ นะเดี๋ยวมาดูนี่ยางข้างนี้ก็สวยไม่ใช่ล้อแม็กนะเป็นล้อกระทะนะครับแต่เขา ใส่ครอบมา เออ เอาเครื่องรุ่นไหนผมไม่เคยเจอเลยเครื่องรุ่นนี้ อี เอฟ ไอ โอ้ยเกือบเป็น เอฟ บี ไอ นะฮะแต่อันนี้ อี เอฟ ไอ นะฮะ ถ้า เอฟ บี ไอ จะยุ่งเลย นี่นี่ฮะ แอร์นี่ไม่เย็นแล้วนี่สายพานไม่มีละ เครื่องรุ่นไหนคอมเมนต์มานะฮะหม้อน้ำน่าจะเป็นหม้อน้ำเดิมวะเนี่ย โตโยต้าล่ะผมดูนี่แต่ไม่มีโลโก้บอกนะ สอง อาร์ อะไรนี่ อี สอง อาร์ เหรอ แบตเตอรี่ก็มีไฟอยู่ อ่ะก็รื้อนะฮะ หม้อลมเบรกอย่างงี้นะฮะรื้อ นะฮะหัวนี่ผมอยากอยากให้ยกหัวมากกว่า แต่หม้อลมเนี่ยผมถอดได้อยู่กับเบาะนะฮะ ถอดหรืออะไรทุกชิ้นส่วน นะฮะยางเยิงก็ใครอยากได้เอาไปใช้ก็มาเปลี่ยนสลับปรับเปลี่ยนกันไป นะไปคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูรถเข้ามาอีกสองคันนี่ สองคันนี้นะฮะ ว่าจะเป็นสเปคอย่างไรฝากกดติดตามด้วยครับผม ทางทุกช่องทางเลยนะฮะใครจะขายรถก็ติดต่อมาทาง เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม นะครับ